สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกันคือเก่ากับผมเขียวคอนเด้อครับ แลงนี่วันพฤหัส ที่ยี่สิบหกเดือนกันยายนนะครับเนาะพบกันคือเก่า เกือบจะหาโมงแลงแล้วครับ ผมเลิกงานมากก็เลยเอานกกระชวาออกมา ใส่นะครับ หัวเสาหนึ่งเด้อ หัวเสาพี่น้อง ลองใส่เบิ่ง วันนี้มากับเจ้าลุงสางครับ รุ่งสางสอคอนเดิมมาลุ้นไปด้วยกันครับพี่น้องว่าสิมีแต้มมีเฉลยให้บ่ ขันขึ้นไปสามสี่ค่ำแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งกันครับ ไปไหนเอก ครับพี่น้อง เป็นค้อนที่สามของเจ้ารุ่งสางครับค้อน นี่ครับ ค้อนที่สาม ยังบ่มีนกมารวมจักตัวเลยครับพี่น้องคนนี้ นี่ ใส่ ใส่ไฟต่ำๆมึง สิมีมากวะ นี่ ห้องกากากินนกผม มีก็สิเห็นมาดีละอ่ะ เอาเบิ่งกันครับ มีนกอยู่ครับมีนกอยู่ใต้ต้นไม้สิลงมาเนี่ย หันอยู่นะอ๋อนี่เทั้งหัวนี่ครับนี่ เทั้งหัว สิลงมาได้เสียงดีเยอะ นี่หันอยู่นะ ปกติลงสางไม่เคยพายแห้วนะ บ่ได้อีหลีอีหลีก็จะได้เยอะได้ตัวหนึ่งก็ได้ เอาติงแล้วติงแล้วพี่น้อง ครับขยับแล้ว บอลล่อซาครับพี่น้องโดดเข้าหาลงสางสอค้อนเดิมแล้วเอ้าหมานอยู่ตัวละ ใครอยู่ค้อนนี่พอได้อยู่ เอาเอาลงพี่น้องโอ้ยตีไข่แตกเว้ย